มันนั่งได้สิบเอ็ดสิบสองคนนี่แหละอันนี้
เนี่ยป้ายราคาเราตั้งเลย
เป็นกับเขาแล้ว
ฮะ
ไปราคานะ
อ๋อ เอาถังมาแช่เบียร์เย็นๆดีกว่ามั้ง ฮะ
เอาเก้าอี้แคมมาลงเลยนะ
เบียร์บ่เย็น
ทางอยู่ อยู่ในรถแล้วพี่
ไก่ได้ดิ อ๋อเจ้าซื้อสุรานเลยตัว
หิวหิว
เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใดกินหลายกว่าหมู่นี่
ลุงไปลุงก็ไปบอกลุงมา
ผู้ใด
อยากฟังแล้ว
ผู้ใดกินหลายกว่าหมู่
พวกนี้แหละ แล้วบอกว่าจะจอยนะ
นะ
แล้วว่าอยากจอย
แต่ว่าอยากจอย
ไปขอพร้อมนะขอจอย
ใส่ใหม่ก่อนเลย
เมื่อวานเนี่ยเราสั่งกาแฟบ่มีน้ำตาลเนาะพอไปพากันไปซื้อเค้กนำมันนำมันนี้
อ่าการทำได้อ่ะ
อ๋อ
ครบแล้วครบแล้ว พรสำเร็จแล้วรุ่เรื่อง
เอา
ไอโฟนของ เขาจนเนี่ยหน้าเมื่อกี้ผมยิ้ม เดี๋ยวเขาเขาส่งของไปแล้วเขาเดือนหน้าลุง มือหน้ามาเอาเยี่ยว เอาเยี่ยว
รู้จักกันเหรอ
เอามาให้เรา
เงียบไว้หนูเงียบไว้
เรายัดโอ้ยัดขวดลงนี้ได้ป่ะเนาะ
เอาอันนี้เอานี่บอก
เออเอาลง
หัวมันลงบอก
มัน
เอานี่บอก
เออเท่านั้นแหละ
แก้วไม่ได้ได้
ขวดสะอาดด้วย
ได้แก้วเลย
เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันก่อนหลังจากที่ไปไหว้พระเสร็จแล้ว นี่ของหวานของหวาน
คุณทำกระมังก้อน
นั่งใกล้กันนะเดี๋ยวเมื่อคืนนี่พากันนอนเร็วกันอย่างนี้
เขียนเขียนเอาชื่อ
นี่นี่ต้มยำต้มย
ตั้มยมต้มยำ
ยกยกไหนเนาะ จับ จับแค่
อยากให้อยากให้ตังค์ เอาก็มีถามว่า
รอบอย่างเดียวเลย
เอาไปลง ไม่ถึงเอาเอาเก้าอี้เขาขึ้นตรงนี้ เอาเขาจะเอามา
เอาเอาไว้หลังน้องโมดเอาวางผลไม้
มาสมาชิก วันนี้ เราไปหลอกลวงมาได้สองคู่นะครับ <laughs> เราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อคืนนี้เราหลอกลวงมาได้กี่คู่นะ <laughs> เราหลอกลวงมาได้สองคู่
เราหลอกกันมาได้อีกสองคู่
อันนี้คู่แรกครับคู่แรก
ใครใครเป็นคนเริ่ม
เดี๋ยว
คู่แรก
นะ
ต้นหลอกลวง
คู่แรกคู่แรกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คู่แรกมาก่อน
สัมภาษณ์ก่อนไหมคู่แรกคู่แรกที่ถูกหลอกลวงมา
คุณหลงคุณหลงมาได้ยังไง
มันลงลิ้นโดยเฉพาะพี่
เออ โอ้ติดเหลืองกันดอกคลิปนี้เว้ยเดี๋ยว
ติดเหลือง ติดเหลืองนะเป็นพี่หรือเปล่า
ไม่ ไม่ติดไม่ติด อันนี้คู่ที่สอง
ไม่มีใครพูดเนาะกังพูดเองเนาะเหลือง
คู่ที่สองคู่ที่สอง คือจังไหนเนี่ยอย่างนั้นตัดสินใจ แต่กิโลนะ
ร้อย
ร้อย
ร้อยร้อยอะไรนะ ร้อยร้อยยี่สิบ ร้อย โอ้ พี่ก็ไม่ได้อยากให้น้องมาหรอกแต่ว่า
แต่
เจนแต่ว่าเจนกับเยียวก็มาแล้ว
เออ เจนกับเยอะก็มาแล้ว
ที่เราก็ไม่ใช่คนที่ขี้แพ้ด้วยสิ
แชร์รวมมาเลยพี่
เยวเบิ้งผุนเยวเบิ้งดูผุนเยวผุนใจบ่เยวใจบ่เยว เยว แม่ แม่
ยืมเงิน
โอ้เราพาเราพาพ่อเราเที่ยวมา
ข้ามแต่นะยืมพื้นที่ติดตลอด